IVF เป็นเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้การตั้งครรภ์สูงขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่ต้องการมีบุตรหรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก หมอชื่อแพทย์หญิงกิตติยาดีวงกิจ หรือว่าหมอตาลค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ หมอเชี่ยวชาญในการดูแลคนไข้สูตินรีเวชปัญหาเรื่องฮอร์โมน แล้วก็ปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะ การทำ IVF หรือการทำ ICSI ค่ะ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ของคนไข้ที่อยากมีบุตร หรือว่าคนไข้ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องมีบุตรยากอยู่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยทำวิธีอื่นมาแล้ว หรือว่ายังไม่เคยทำ IVF นะคะ ทางคลินิกเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณทุกขั้นตอนของการทำ IVF ค่ะ เพราะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อให้คุณได้รับโอกาสสูงสุดในการตั้งครรภ์และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ในอนาคตค่ะ